สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปสร้างบ้านตามฤดูกาลก่อนหน้านี้เนี่ยในชุมชนของช่องนะคะมินได้ทำการโพสต์เนาะว่าเร็วๆนี้เนี่ยมินมีแผนจะสร้างบ้านตามฤดูกาลนะคะ ได้แก่ฤดู Spring SummerAutumn และ Winter นะคะ โดยกติกาก็คือฤดูไหนเนี่ยคนดูโหวตน้อยที่สุดจะเริ่มสร้างก่อนฤดูไหนคนดูโหวตมากที่สุดสร้างเป็นลำดับสุดท้ายนะคะ และณวันที่มินอัดวันนี้นะ ผลก็คือฤดู Summer นะคะ คนดูโหวตน้อยที่สุดก็จะเริ่มสร้างเป็นฤดูแรกนะคะ ก็คือ เก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะอ่าและในระหว่างนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปโหวตฤดูบ้านได้นะคะ ตอนนี้นะคะก็จะเหลือ สาม ฤดูนะคะ นั่นก็คือ Spring Autumn Summer สาม ฤดูนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปโหวตได้นะคะว่าเราจะได้สร้างบ้านลำดับไหนเป็นต่อไปนะ ก็โหวตได้เรื่อยๆนะคะ จนกว่าคลิปในฤดูถัดไปเนี่ยจะออกนะคะ Spring กับ Autumn ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน เจออย่างนี้มินก็ว้าวุ่นเลยค่ะ เอาล่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปร่วมโหวตกันได้นะ เราไปเริ่มสร้างกันเลยดีกว่าค่ะ ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมถึงมีบล็อกสี่เหลี่ยมๆตรงนี้กับเออต้นไม้หรือว่าดอกไม้อะไรต่างๆ คือมินกำลังแบบว่าวางแผนคร่าวๆสำหรับบ้านหลังนี้นะคะบล็อกเนี่ยก็คือบ้านเนาะส่วนบริเวณที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกพื้นที่บริเวณรอบบ้านนะคะ ที่แบบเราจะได้เห็นภาพมากขึ้นเนาะว่าบ้านจะเป็นลักษณะแบบไหน ก็จะเป็นประมาณนี้โอเค ทีนี้เนี่ยเราจะทุบบ้านออกไปก่อนเพราะว่าเราได้พื้นที่คร่าวๆแล้วนะคะ บ้านนะคะในฤดู Summer เนาะเริ่มจากการที่เราจะตีกำแพงบ้านกันก่อนเลยค่ะ
เริ่ม
โอเค ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มี hallway เนาะ โซนนั่งเล่น ห้อง sunroom ห้องน้ำ ห้องนอนนะคะ แล้วก็ห้องครัวนะ อยู่บริเวณประมาณนี้ จะเป็นแบบว่าหลังมินินะคะ เราจะเริ่มจากการทำหลังคาก่อนเลย <laughs> โอ้ มันเป็นส่วนที่แบบว่ายากมากเลยนะหลังคา อ่า หลังคาเนี่ยใช้เป็นหลังคาครึ่งจั่ว มินไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าครึ่งจั่วหรือเปล่านะ แต่ว่าเราจะเอาเขามาวางไว้บริเวณห้อง sunroom ตรงนี้นะคะ ขนาดสามคูณสามเนาะ ตรงนี้เนี่ยคิดว่าเป็นหลังคาจั่วปกติเลยค่ะ ยาวมาเลยแบบนี้นะคะอ่าพอมันแบบว่าเท่ากันอะวางหลังคามันก็จะง่ายเนาะ แต่ไอเรามันชอบทำห้องที่แบบว่าไม่เท่ากันไงทุกคน นี่ไงมาแล้ว เราอาจจะใช้เป็นหลังคาครึ่งจั่วตัวนี้นะคะ วางไว้แบบนี้เนาะ วางหลังคาทีนี้ตรงนี้มันก็จะมีแบบว่ารูรูอะไรก็ไม่รู้นะคะ ค่อยคิดแล้วกันเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะคร่าวๆเนาะ แล้วก็จะใส่เป็นหลังคากระจกใสตรงนี้ตรงห้องซันรูมนะ อาจจะเป็นโซนทานข้าวก็ได้นะคะ ใส่เป็นหลังคาโค้งนะคะ แบบลายหลังคาโค้งดูนุ่มๆแบบนี้เนาะ ตามด้วยขอบทริมที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปแบบนี้นะคะ ใส่เป็นวอลเปเปอร์นะคะ คิดไว้แล้วนะว่าจะเป็นของ base game ไม้นะคะ ที่มันแบบว่าสับกันแบบเนี้ยทุกคน <laughs> นึกออกไหมแบบมันสับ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 กันแบบนี้นะคะ สีเหลืองนะตัวนี้นึกถึง Summer เลยพอเห็นไม้ตัวนี้แล้วอะที่คิดไว้อาจจะเป็นของ
ประตู
Cat and Dog นะ แต่ว่ามินจะเลือกเป็นสีขาวนะคะ เพราะว่าตัวบ้านเราเนี่ยสีมันแป่นแล้วอะถ้าประตูสีแป่นไปมันรกเกินไป ใช่ ความรู้สึกมินมันดูรกเกินไปนะคะ ทีนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนใช่ไหมเราจะเอาหน้าต่างนะคะของ Cat and Dog แล้วกันเนาะ มันก็คล้ายๆกับของ season นะนะ เออมาวางไว้ตรงนี้แบบนี้ใช่ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยโซนนั่งเล่นแล้วก็อาจจะวางไว้แบบนี้นะคะ หน้าร้อนเนี่ยเป็นแบบว่ากลางวันยาวกว่ากลางคืน รับแสงเนี่ยเยอะกว่าชาวบ้านเขาเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตรงหน้าต่างห้อง sunroom นะคะ คิดไว้ว่าจะใช้เป็นหน้าต่างของ Greenhouse Haven นะตัวนี้ที่แบบว่ามีความเป็นสับๆ <laughs> เนี่ยสับๆแบบเป็นช่องแบบนี้นะคะ วางลงไปเลยนะทุกคน พอแสงจากต้นไม้อะเข้ามากระทบกับแสงของหลังคาที่มีความเป็นเหล็กดัดนะคะ มันสวยมากเลย นี่คือเหตุผลที่มินเนี่ยเอาต้นไม้มา mark ไว้ก่อนเนาะ เราจะได้เห็นภาพนะคะ แบบนี้นะ คือแบบว่า <gasps> มันสวยมากเลย ชอบมากเลยนะคะ พื้นของ Cat and Dog นะคะ ตัวสีที่แบบว่าออกเนื้อเนื้อเข้มๆนะ เข้มไม่มากนะคะ Wallpaper นะคะ ใช้เป็นเขียวนี่นะ เขียวแบบว่ามิ้นมิ้นอะออกน้ำทะเลนะคะ น้ำทะเลไหนก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าสวยเอาค่ะ เริ่มจากโซนแรกนะคะ เราจะไปที่โซนนั่งเล่นกันก่อนเนาะ บริเวณฝั่งนี้นะคะ มินจะใช้เป็นโต๊ะนะคะของ base game เนาะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่อยากให้เขาสูงเนาะ เราจะเอา mod tool เนี่ยตอกเขาลงไปนะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องเลือกสีให้เรียบร้อยก่อน อาจจะเป็นนี่สีเหลืองก็ได้นะทุกคน ดู summer ซัมใจดีนะคะ ก็จะไม่สูงมากนะคะ ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะวางทีวีลงไปเนาะ เป็นทีวีสีขาว ตั้งโต๊ะปกติเลยนะคะ ตัวนี้หันกลับมาฝั่งนี้นะคะ จะวางเป็นโซฟาเนาะ คิดว่าอยากได้เป็นของ season เขามีสีเขียวกับสีส้มอยู่ สีเขียวก็แบบเนี่ยฤดู SUMmer ใช่ไหม ใบไม้ก็จะเขียวขจีนะคะ สีส้มก็คือแสงแดดที่ส่องลงมาเผาไหม้ผิวหนังของเราจนดำเกลี้ยงไปเลยนะคะ เออ พูดถึงเผาไหม้เนี่ย นึกถึงไก่ย่าง อุ้ยอยากกินไก่ย่าง มันจะไม่โยงเรื่องของกินสักวันหนึ่งได้ไหมเนี่ย โยงของกินไปหมดค่ะ พรมสันสานต้องมาแล้วทุกคน นี่ตัวนี้นะคะของ Cat and Dog สองตัวเลย แต่ว่าตัวในเนี่ยเดี๋ยวจะให้เขาใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะ แบบนี้ ไอเราอ่ะก็อยากจะเพิ่มหน้าต่าง เฮ้ยมันเห็นแบบว่าผนังทึบไม่ได้ไงทุกคน เป็นคนที่ชอบหน้าต่างมากนะคะ เอาเป็นแบบว่าบานเล็กแบบนี้ก็พอนะคะ <laughs> อย่าตามใจตัวเองมากเนาะ ไม่มีโต๊ะตรงกลางนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแน่นจนเกินไปนะ ไฟนะคะจะเป็นของตัวนี้ของ season นะ แบบว่าโดมๆเนาะ แต่ว่าเราจะเล่นลูกเล่นกับเขาด้วยการย่อเขานะคะ จะมีทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ รวมกันแบบนี้ แล้วก็จะวางเรียงแบบว่าไม่ต้องตรงนะ เฉียงๆหน่อยแบบนี้เป็นตัว L นะคะ เครื่องหมายติ๊กถูกมากกว่าสิ เราจะทำการใส่ระแนงลงไปนะคะ เป็นแบบว่าสีขาวตัวนี้มาอยู่ฝั่งนี้นะคะ คนสายตาเอียงไม่ชอบสิ่งนี้นะคะ ขั้นตอนการเรียงของไอ้ตรง โอ้ ไอเรามันก็สายตาเอียงซะด้วยสิ แต่ทำไมคะ ไม่ใส่แว่นค่ะ เพราะไม่ชอบ ไม่ชอบก็ต้องวางเอียงๆแบบนี้ไปละค่ะ จะพยายามไม่ตรงนะคะตามด้วยวางต้นไม้ลงไปตรงช่องตรงกลางนี้นะคะ
ตาม
แบบนี้เนาะ นี่เขาจะมีชั้นแบบนี้อยู่นะ เลือกเป็นสีเนื้ออ่อน อ่อนไหม เออ อันนี้มันเข้มแต่เอาเข้มแล้วกันเนาะ เลือกเป็นสีเนื้อสดใสแบบนี้นะคะ มาวางไว้เป็นชั้นเนาะ ให้ถึงกับเจ้าระแนงตัวนี้นะคะ และปัญหาคือถ้าเราวางของแล้วมันก็จะ snap กับข้างล่าง เราก็ต้องเอาเขาออก ทีนี้เราก็ต้องเอาเขาลงไปใหม่เยี่ยมไปเลยค่ะ Summer ก็ต้องนึกถึงเลมอนใช่ไหมคะ น้ำมะนาวเนาะกับหน้าร้อน โอ้โห ฟินสุดๆ เอามาใส่เลยค่ะ เป็นรูปภาพติดที่ผนังฝั่งนี้นะคะแล้วนะคะ
เจ็ด
โซนนั่งเล่นเนาะ มินก็ได้ไปแต่งนะ เพิ่มชั้นใช่ไหม แล้วก็ใส่พวกหนังสือนะคะ มีเครื่องเล่นวิดีโอเกม มีกล่อง มีตู้ปลานะคะ เออ ไม่ใช่ตู้โหลปลาเนาะ แล้วก็มีพวกตะกร้านะคะ ตะกร้าของเล่นเนาะ แล้วก็ใส่ม่านนะคะ ที่แบบว่า Summer เลยอะสีส้มนะคะกับสีแดงบ่งบอกถึงความร้อนของหน้านี้นะคะ แบบว่าร้อนโคตร ไม่ใช่ที่ไหนเลยนะ ประเทศไทยนี่แหละค่ะ โคตรจะร้อนนะคะ หนึ่งวันมีสามฤดูก็มาแล้วนะคะ ฝนหนาวร้อนนะคะ ดูสิ โอ้โห สุดยอด Amazing Thailand สุดๆเลยค่ะ มาโซนต่อไปกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็น hallway เนาะ เราไม่ได้จะแต่งอะไรมากนะคะ เดี๋ยวไว้สุดท้ายแล้วกัน มาที่โซนครัวกันนะคะ ตรงมาเลย ทีนี้เนี่ยมินเนี่ยอยากจะใช้ half wall มากั้นอะไรสักนิดหนึ่งบริเวณตรงนี้นะคะ มันดูแบบว่าเปิดโล่งจนเกินไปอ่ะ สูงน่าจะประมาณนี้เนาะ ตีไปแบบนี้นะคะ หนึ่งช่องเอาตัวกั้นนะ
เอา
ของ Sleep Bathroom ดีกว่าเนาะ เอามากั้นไว้แบบมันมีความทะลุมองเห็นได้ แต่ว่าก็ไม่ได้โจ่งแจ้งจนเกินไปนะคะ นี่ตัวนี้นะ เลือกเป็นตัวที่ไม่มีเส้นด้านในนะคะ เอามาวางเนาะ แล้วก็กระเดิบเนี่ยให้เขาชิดเพดานไปเลยนะคะ มองจากด้านในก็จะเป็นประมาณนี้
ครัว
นะ เราจะทำการวางเคาน์เตอร์เนาะ มินอะมีของ Home Chef ใช่ไหม Home Chef เนี่ยเขามีแบบว่าสีเหลือง แล้วก็สีแดงนะคะ แบบนี้เนาะ คิดว่าน่าจะเป็นสี สีเหลืองดีกว่า เพราะว่าแดงเนี่ยมันดูร้อนจนเกินไปนะคะ แบบอากาศมันแรงจนเกินไปเนาะ อย่าเป็นลมได้ <laughs> อะไรกันคะเนี่ย เราจะเอาเขามาวางนะคะ ด้วยการที่เอาเป็นตัวปิดมุมเขาเนาะ แบบนี้ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเตาใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นเคาน์เตอร์โค้งแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้นะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ปกติหนึ่งนะคะ แบบนี้ แบบนี้สิ อ่ะ นี่เคาน์เตอร์ปกติหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ตู้เย็นนะ ตู้เย็นเนี่ยอยากใช้เป็นของ Kitchen Carder นี่เขามีสีเหลืองตัวนี้นะคะ แบบว่าโคตรจะ Summer จ๋าเลยตะโกนแบบ Summer มากนะ เตาของ Home Chef นะทุกคนตัวนี้สีเหลืองไปเลยจ้ะ เราอาจจะต้องเปลี่ยนเคาน์เตอร์ข้างๆนี้ให้เป็นเคาน์เตอร์ทำอาหาร เพราะว่าเดี๋ยวซิมเนี่ยทำกับข้าวไม่ได้เพราะตรงนี้เราจะเป็น
เดี๋ยว
sink เนาะ มินอะไม่ไว้ใจเคาน์เตอร์มุมตรงนี้นะคะ เพราะบางทีมิน test อะบางทีก็ทำได้บางทีก็ทำไม่ได้นะ ไม่รู้ว่าเป็นที่เอ่อของมินคนเดียวหรือเปล่านะคะ แต่คือไม่ไว้ใจ <laughs> นะ เราก็เลยจะทำเคาน์เตอร์แบบนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ด้านในเนี่ยเราสามารถที่จะตกแต่งฝั่งนี้ได้ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยอาจจะต้องปล่อยโล่งหรือไม่ก็แต่งนิดนึงนะคะ เราจะใส่สัญญาณเตือนไฟไหม้เนาะ โอเค ปึ้งใส่เข้าไปเลย อยากที่จะใส่ชั้นลงไปด้วยนะทุกคน จะเป็นชั้นของ base game ตัวนี้นะคะ แบบวางพวกจานชามที่ล้างแล้วเนาะ ไว้ตรงนี้แบบนี้หนึ่งตัวพอนะคะ อยากได้เป็น backsplash ด้วยทุกคน ตัวที่แบบว่ากันน้ำมัน <laughs> เขากันน้ำมันนะ แต่เราเอามาติดฝั่งล้างจานนะคะ สุดยอดไปเลยค่ะ เราจะเลือกเขาเป็นสีเหลืองเนาะ เพราะว่าเขาชูความเป็น Summer ได้มากที่สุดแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นถังขยะนะคะ เราอาจจะใช้เป็นของ Pastel Pop นะ นี่ตัวนี้เป็นแมวเหลือง อุ้ยน่ารัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามีแบบว่านี่ขวดโซดานะคะ เฮ้ย สีเขียวก็ Summer อยู่เหมือนกันนะทุกคนแบบชูความเป็น Summer ออกมานะคะ กินโซดาในหน้าร้อน โอ้โห บอกเลยว่าฟิน อ่ะเราอาจจะใส่เจ้าผ้ากันเปื้อนนะคะ แดงเหลืองไปเลยนะ ตัวนี้ปึ้ง อยู่ข้างล่างโซดาไปเลยจ้า อุ้ยทุกคนนี่คือแสงแดดยามเย็นนะคะ แสงแบบว่าส่องเข้ามาสวยมาก ชอบมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใส่ม่าน เพราะใส่ม่านเนี่ยมันบังแสงทันทีนะคะ ห้องครัวก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ใส่ของกระจุกกระจิกเนาะที่เคาน์เตอร์นะคะ มีพรมประมาณนี้นะคะ ทุกคน ห้องครัวนะ เล็กๆง่ายๆนะคะ มาโซนห้อง sunroom ดีกว่า sunroom เนี่ยตรงนี้เนี่ยมินรู้สึกว่ามันเปิดโล่งเกินไป เดี๋ยวจะเอาตัวกั้นฉากนะคะของ Sleep Bathroom นะ มาปิดตรงนี้ไว้หน่อยไม่ให้มันแบบว่าดูเปิดโล่งเนาะ อาจจะสมมติมันคือประตูบานเฟี้ยมนะคะ เลื่อนเปิดปิดเนาะ ถึงแม้ว่าทรงมันอาจจะไม่ให้ก็ตาม <laughs> เออ ประมาณนี้นะคะ โต๊ะสีขาวนะคะ ตัวนี้เนาะวางลงไป เก้าอี้ธรรมดาตัวนี้เลยนะคะ อ่า สีขาวไปแล้วกันเนาะแบบนี้ มันก็ต้องมีแบบว่าดอกไม้อยู่กลางโต๊ะตัวนี้ ดอกทิวลิปใช่ไหมทุกคน น่าจะเป็นดอกทิวลิปนะคะ ตัวนี้เนาะ อ่ะ ย่อเขาหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาใหญ่ไปเนาะ นี่ไว้กลางโต๊ะแบบนี้เลย ขนมปังนะคะ ที่มีผ้าห่ออยู่เนาะแบบนี้ เราจะเลือกอันที่แบบว่าดูฟุ้งฟิ้งนะคะ เข้ากับ Summer ก็จะเป็นดอกไม้ตัวนี้เนาะ อาจจะให้เขาเนี่ยเป็นผ้าสีฟ้าแบบนี้นะคะ อ่ะ ย่อเขาหน่อยแบบนี้ ไว้ข้างๆกันเลยนะคะ ชามผลไม้ก็ต้องมาค่ะ อยู่ข้างๆกันเลยนะคะ แล้วก็อยากจะมีแล็ปท็อปนะคะ เอาไว้สักหนึ่งเครื่องแบบนี้เอ้ยเขาวางได้ดีงาม ด้านหลังเนาะ ลืมไปเลยทุกคน เราอาจจะใส่พวกรูปภาพนะคะ เป็นรูปภาพฤดูกาลแล้วกันแบบตัวนี้นะ ฤดู Summer ต้นไม้เขียวขจีแบบนี้เลยค่ะ วางลงไปเลย ไม่ต้องมีม่านนะห้องนี้เพราะว่ารับแสงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไฟนี่ตัวนี้นะคะที่แบบว่าเขาเป็นพืชพันธุ์นานาห้อยลงมาเนาะ ไว้ตรงมุมนี้เลยนะ เลือกเขาเป็นสีแบบส้มๆ หน่อยๆ คือไม่ส้มมาก อ่ะ สีชาไทยนะคะ ใช่เลยพอพูดถึงสีชาไทยทุกคนต้องรู้แน่นอน โซนทานข้าวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คือมินไม่กล้าวางพวกกระถางต้นไม้รอบๆนะ เพราะว่ากลัวซิมเดินไม่ได้นะคะ แล้วก็ไม่มีพรมนะ ตั้งใจนะคะ ไม่ให้มีพรม โอเค เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เราขยับเข้ามาในห้องนี้กันดีกว่า ห้องนอนนะคะที่แปลกมาก พื้นที่นี่โคตรจะแปลกนะคะ มาทุกคนช่องแคบๆตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมินจะเอาหน้าต่างเนาะ หน้าต่างของ Cat and Dog นะคะ ตัวที่มันเป็นแบบว่าเรียวๆตัวนี้เนาะ เอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าอยากจะทำเป็นแบบโต๊ะรับแสงแดด แล้วก็จะวางดอกไม้เนาะ แสงเขาก็เข้านะทุกคน จะวางเป็นโต๊ะของซีซั่นนะ เลือกเป็นไม้ประมาณนี้เนาะ อ่อนๆไม่เข้มนะคะ อาจจะเป็นกระถางน้องหมาตัวนี้นะคะ ที่เราจะเลือกเขาเนาะแบบนี้ นี่มันบีเกิลนี่นะ ใช้เลยค่ะ พันธุ์บีเกิลนะคะ เอาเขามารับแสงแดดตรงนี้เนาะ อ่า บิดเขาหน่อยนึงนะคะ นาฬิกาเอาไว้ดูเวลาน่ะนะ แบบนี้ เสร็จแล้วต่อมาก็จะเป็นเตียง คิดว่าเตียงนะ อาจจะอยู่ฝั่งนี้ เตียงใช้เป็นของ base game ตัวนี้นะ วางชิดหน้าต่างลงไปเลยค่ะ เราจะใส่หน้าต่างลงไปตรงนี้เพิ่มอีกบานหนึ่งแล้วกันนะคะแบบนี้เนาะ คิดว่าพรมอาจจะใช้เป็นพรมสานนะคะ เหมือนกับตัวด้านหน้าเลยเนาะสองตัว ม่านสีส้มนะคะ ใช้เป็นตัวเดียวกับด้านนอกเลยเนาะ จะเป็นของ base game นะคะ แต่ว่าจะเอาแบบพับทั้งสองฝั่งเลยนะ ตู้เสื้อผ้านะคะ ตัวนี้สีออกเหลืองๆส้มๆเนาะ กระจกนะคะ จะออกสีเขียวลงแบบนี้วางลงไป ปึ้ง โห รูปภาพรูปนี้ไม่ได้ใช้มานานมากค่ะ เอามาใช้สักหน่อยเนาะ เอามาวางไว้บนตู้เสื้อผ้านะคะ ห้องนอนก็จะเป็นประมาณนี้นะ มีตู้เสื้อผ้านะคะ มีกระจกเนาะ แล้วก็มีชั้นวางของนะคะ ตามด้วยเตียงพรมประมาณนี้นะ ห้องนอนก็คือเรียบง่ายนะคะ แต่ว่าจะไปหนักที่แบบเราจะเน้นสีสันเขามากกว่านะคะ เรามาห้องต่อไปกันดีกว่า จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำคิดว่าจะใช้เป็นกระเบื้องสีขาวตัวนี้นะคะ ของ base game เนาะ เอออาจจะให้แบบมีสีเนื้อเนื้อเข้ามาหน่อย ผนังเนี่ยใช้เป็นอิฐหมดเลยนะคะ แบบนี้นะ เราก็อยากให้มีหน้าต่างอันใหญ่เบ้อเริ่มนะคะ ไม่ใหญ่มากก็ได้ เอาเรียวๆพอเนาะ มาวางไว้ชิดมุมแบบนี้ในห้องน้ำ ใช่ในห้องน้ำเนี่ยแหละค่ะ ก็จะใช้เป็น shower box แล้วกันนะ ของซีซั่นนะคะ ตัวนี้ไหนๆก็ใช้ของซีซั่นแล้วนะคะ เราก็จะใช้ชักโครกของซีซั่นไปเลย ซิงค์ซีซั่นไปเลยนะคะ กระจกนะคะ base game ผนังสีเหลืองไปเลยนะคะ แบบนี้ชูความเป็น Summer เนาะมีกระดาษเทชชู่ด้านบนนะคะ ตัวนี้เอาแบบตรงๆแล้วกันเนาะเลือกเป็นสีส้มนะ ขวดต่างๆนะคะ ไว้ใส่อะไรก็ว่าไปเนาะผ้าคลุมหลังอาบน้ำนะคะ ใส่ลงไปเนาะเลือกเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยอยากจะใส่เป็นผ้าเช็ดตัวลงไปขนาดเริ่มเทิมเลยอยู่บนชักโครกเนี่ยแหละค่ะ วางไว้ตรงนี้เลยเนาะแล้วก็สีส้มไปเลยจ้ากระถางต้นไม้นะคะ ตัวนี้ใส่ลงไปในหลืบแบบนี้เลยนะ ที่ต้องใส่กระถางต้นไม้ลงไปในหลืบเนี่ยเพราะว่ากลัวซิมอาบน้ำไม่ได้ทุกคน ใช่แต่ยังไงเราก็ต้องเอาซิมมา playtest อยู่แล้วเนาะนี่ช่วง Summer แดดมันร้อนอะเราก็ต้องมี กันแดดด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะแต่ว่าเราจะเลือกเป็นน้ำเงินนะคะ แล้วก็ส้มไปแบบนี้ให้มีความแบบสีตัดกันบ้าง เออ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ห้องน้ำเป็นห้องที่แบบว่าถ้าเทียบกับห้องอื่นก็คือดูเรียบง่ายที่สุดแล้วนะคะ สีก็อาจจะมีโดดมาบ้างเนาะแต่ก็คือไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะอ่ะแต่ลืมพรมใช่เราลืมพรมนะคะ แน่นอนว่าเราจะต้องใช้พรมสานตัวนี้นะคะ เอาตัวฉากกั้นเสร็จเสร็จอย่างไรคะ บอกว่าเสร็จแต่เติมเรื่อยๆ อ่ะ เดี๋ยวเอาตัวฉากกั้นนะคะ เติมลงไปด้วยเนาะแบบนี้ อ่า อันนี้ใส่ของจริงแล้วก็คือนิดเดียวนะคะ ไม่มีอะไรเลยประมาณนี้เนาะ ห้องน้ำนะคะ โอเค ต่อมาก็เหลือตรง hallway แล้วนะ โต๊ะสีเหลืองนะคะ ตัวนี้นะ แบบโอ้โหเหลือง summer มาก เอามาวางไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะวางของด้านบนกันเนาะ เราจะติดสัญญาณเตือนขโมยไว้ฝั่งนี้นะคะแล้วก็เทอร์โมสแตทไว้ตรงนี้เนาะแบบนี้ แล้วก็บางทีอาจจะมีฝนตกลงมานะคะ หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยฝนมาทุกฤดูเลยค่ะ งงไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่ร่มไปให้เขาด้วยนะคะ ความ summer เนาะก็ต้องมีโคมไฟนะคะ เป็นโคมไฟสีเขียวเนาะโทรศัพท์นะคะ ต้องมีด้วยกรอบรูปนะคะ รูปภาพเนาะอยู่หน้าบ้านทางเข้าแบบนี้ มีกระถางต้นไม้ปิดจบตอนท้ายนะคะ แบบนี้เนาะแล้วก็เอาโต๊ะเนี่ยใส่เข้าที่เดิมก็จะเป็นประมาณนี้ทีนี้ชั้นล่างเนี่ยมันโล่งใช่ไหมเราก็จะหากล่องหรืออะไรนะคะ มาใส่เนาะอาจจะเป็นชั้นรองเท้านะคะ ที่เราจะเอาเขามาใส่ใส่ทั้งสองตัวเลยนะทุกคนย่อเขานะคะ แล้วก็กด control เก้าเนาะเพื่อให้เขาขึ้นมาแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้มินจะใส่เป็นกระจกนะคะสำหรับก่อนออกจากบ้านเนาะแบบนี้แล้วก็เลือกสีเขียวไปเลยก็แล้วกันนะคะ โผล่มากันแล้วนะคะ หลังจากที่มินเนี่ยไปแต่งบริเวณรอบนอกเนาะแล้วก็นี่ค่ะในบ้านแต่งบริเวณทางเข้าเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีพวกกระถางต้นไม้เนาะแล้วก็ชั้นวางรองเท้านะคะ ที่มินเอาระแนงเนาะมาวางไว้แบบปิดไว้ไม่เห็นโล่งโจ้งจนเกินไปนะคะ เราเข้ามาลอง test กันเลยดีกว่าด้วยการที่เราจะให้ซิมเนี่ยเข้ามาดูทีวีนะคะ ดูซิว่าเขาเนี่ยจะดูได้ไหมนั่งได้ดูได้นะคะทำกับข้าวเนี่ยลองดูกันดีกว่าว่าเขาเนี่ยจะทำได้ไหมนะคะ เราจะเลือกเมนูที่มันต้องใช้เคาน์เตอร์นะ เอาเป็นสลัดไปแล้วกันเนาะเขาใช้เคาน์เตอร์ได้นะคะ อันนี้ โอ้โห เมื่อกี้คุณเธอ โอ้โห โชว์ skill skill การทำอาหารคุณเธอเท่าไหร่เนี่ยทำไมโชว์ได้อย่างนี้อ๋อ skill การทำอาหารอยู่เลเวลหกนะคะ นางก็เลยโชว์เลยค่ะเคาน์เตอร์ใช้ได้นะ ส่วนเตาเนี่ยมินมั่นใจอยู่แล้วนะคะว่าใช้ได้เนาะ แต่ว่าเราไม่มั่นใจว่าเขาจะนั่งได้ไหมนะ เดี๋ยวเราเนี่ยให้เขามานั่งกินสลัด โอ้โห เธอ ฉันทำโต๊ะไว้ให้เนี่ย เธอมานั่งกินสิเขานั่งได้ แล้วด้านในเขานั่งได้ไหม เขานั่งได้นะคะ แล้วตรงนู้นล่ะนั่งได้ไหม โอเค นั่งได้ และอันนี้นั่งได้ไหม นั่งได้นะคะ เล่นแล็ปท็อปได้ไหม เดี๋ยวให้เขา play game แล้วกันเนาะ บางทีมันอาจจะไม่ snap มันเลยเล่นไม่ได้นะคะ เราต้องให้เขาเนี่ยนั่งเก้าอี้ก่อนเนาะเขาถึงจะนั่งเล่นแล็ปท็อปได้ โอเค แล้วนอนเนี่ยเอออันนี้มินเชื่อว่านอนได้อยู่แล้วนะคะ ส่วนส่องกระจกเนี่ยมันส่องได้อยู่แล้วเนาะอยู่ตรงนี้โอเค ห้องน้ำคิดว่าใช้ได้นะ เพราะว่ามินเนี่ยก็สร้างห้องน้ำลักษณะนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะอ่าเขาใช้ได้ชักโครกเนี่ยก็น่าจะใช้ได้เพื่อความชัวร์เรา test ไว้ก่อนเนาะอ่าง sink ก็ใช้ได้นะคะ
สรุป
บ้านหลังนี้ก็คือใช้ได้หมดเลยนะ เป็นบ้าน SUMmer นะคะ หน้า SUMmer เนาะก็จะมีต้นไม้เขียวขจีแบบนี้นะคะ แล้วก็แดดที่ค่อนข้างที่จะร้อนนะ เราก็เลยใส่เทอร์โมสแตทลงไปเนาะไว้เปิดแอร์ให้มันเย็นฉ่ำไปเลยค่ะ ค่าไฟพุ่งกระฉูดไปเลยนะคะ หลังบ้านก็จะมีการเล่นสระน้ำเนาะเล็กๆ มีปลาลูกโป่งด้วยนะ แล้วก็เลี้ยงผึ้งนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็มีสวนเดินมาประมาณนี้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับฤดูกาลแรกนะคะ ก็คือฤดูกาล SUMmer เนาะ ก็เหลืออีก สาม ฤดูกาลนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยสามารถเข้าไปโหวตอีก สาม ฤดูกาลที่เหลือได้เลยนะคะ เข้าไปที่ชุมชนของช่องนะ ก็จะเจอโพสต์นั้นเลยนะคะ เอาล่ะ เป็นไงกันบ้างคะ สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของมินด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย